สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง จริงจังกับเรื่องแดกสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปกินของอร่อยที่มีคู่ กับคนไทยมายาวนานนะครับกับข้าวมันไก่เมนูง่ายๆนะครับแต่เห็นไม่ได้นะครับ เห็นคนยืนมุงแบบแน่นๆแบบนี้นะครับและไก่สดๆแท้ๆนะครับ แขวนเต็มตู้แบบนี้นะครับเพื่อนๆมันอดใจไว้ไม่อยู่นะครับต้องไปลองชิมกันดูนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นการมาชิมครั้งแรกเลยนะครับกับร้านนี้นะครับร้านข้าวมันไก่เฮียอ้วนบางบัวทองนะครับเพื่อนๆ ร้านนี้จะอยู่ใน ซอยหมู่บ้านบางบัวทองนะครับ นี่ครับเพื่อนๆไก่แขวนเต็มตู้เลยนะครับ 5-6 ตัวได้ มีทั้งเมนูไก่ทอดนะครับแล้วก็เมนูไก่ต้มนะครับ น้ำซุปหม้อใหญ่ๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆ สำหรับร้านเฮียอ้วนนะครับจะขายกันตั้งแต่ 6 โมงเช้านะครับเพื่อนๆ จนถึงประมาณ เที่ยง บางวันก็หมดเร็วนะครับเพื่อนๆ ราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ 50 บาทนะครับธรรมดา 50 พิเศษ 60 นะครับ สับกันสดๆใหม่ๆนะครับเพื่อนๆเป็นไก่ตัวแบบนี้นะครับ รับรองอร่อยแน่นอนนะครับเพื่อนๆ แค่เห็นหม้อน้ำซุปใหญ่ขนาดนี้นะครับแล้วน้ำเห็นนิ่งๆอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยแหละครับน้ำมันเดือดมันละอุอยู่ข้างในนะครับซดแล้วมันชุ่มคอชื่นใจเลยนะครับ ไก่ทอดแกบอกเหลือแค่ชิ้นเดียวนะครับทอดกันเมื่อเช้าขายดีมากๆไก่ทอดวันนี้ ยังไม่ทันจะ8 โมงเลยนะครับไก่ทอดหมดแล้ว เนี่ยครับเหลือชิ้นนี้ชิ้นเดียวเลย ไก่ทอดแบบนี้นะครับที่มันต้องอยู่ในข้าวมันไก่ ไม่ใช่ไก่ทอดแบบโปะแป้งนะครับโปะไอ้แป้งขนมปังมันไม่เข้านะครับเพื่อนๆ เจอไก่ทอดแบบนี้และไก่ต้มแขวนในตู้แบบนี้นะครับ แค่เห็นก็สัมผัสได้แล้วนะครับว่าอร่อยแน่นอนนะครับสำหรับร้านนี้ ดูเชือกนะครับเชือกที่แขวนไก่นะครับ มีเป็น10 เส้นก็น่าจะหมดไป อย่างไวนะครับเมื่อเช้า ร้านแกจะขายดีช่วงเช้านะครับแล้วก็ช่วงสาย ก็จะมีทยอยมาเรื่อยๆนะครับนี่ครับเป็นขิงบดนะครับเพื่อนๆหายากนะครับที่เป็นขิงแบบนี้ส่วนมากเดี๋ยวนี้มันจะเป็นซอยๆเป็นลูกเต๋ามันไม่อร่อย มันต้องขิงบดอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ พอผสมกับน้ำจิ้มแล้วมันจะเข้ากันสุดๆ ครับ ร้านก็ค่อนข้างจะสะอาดเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ ทำกันอยู่2คนนะครับ ก็ต้องใช้เวลาในการรอหน่อยนะครับแต่รอไม่นานนะครับของออกไวมากแกทำได้คล่องแคล่วว่องไวมากๆเลยนะครับ ร้านก็เป็นแนววินเทจเลยนะครับเพื่อนๆ มีบาร์น้ำนะครับบริการฟรีนะครับบาร์น้ำนี่จะมีน้ำแข็งให้นะครับน้ำดื่มบริการฟรีนะครับ จะมีน้ำแข็งให้เพื่อนๆตักนะครับแล้วก็น้ำดื่มเนี่ยมีทั้งน้ำชา แล้วก็เป็นน้ำเปล่าในแทงนี้เลยนะครับน้ำชาก็อยู่ในกานะครับเพื่อนๆรินได้เลยตามอัธยาศัยนะครับเพื่อนๆมาแล้วครับข้าวมันไก่2รสชาตินะครับมีทั้งไก่ต้มและไก่ตอนนะครับ ขอเป็นเนื้อน่องนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับร้านนี้นะครับ ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาทานเลยนะครับ แค่ได้กลิ่นเนี่ยจอดรถปุ๊บได้กลิ่นความหอมนะครับ แล้วสะดุดตาด้วยคนมายืนรอนี่เป็น10คนนะครับเพื่อนๆนี่ขนาด สายแล้วนะครับเพื่อนๆ8โมงแล้วนะครับคนยังแน่นขนาดนี้นะครับ ก็จากการสอบถามนะครับคนจะแน่นช่วง6โมงถึง8โมงนะครับแล้วก็ช่วง9โมงเนี่ยสายๆก็จะมีคนทยอยมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ แค่เห็นแค่นี้ก็น่าทานมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ดูครับเนื้อไก่ต้ม ฉ่ำๆเด้งๆหนังหนึบๆหนับๆแบบนี้หนังแบบ เงาๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆ สูตรผมเลยนะครับก็โรยด้วยขิงโรยด้วยพริกไปก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำ แล้วก็ราดน้ำจิ้มไปเลยครับผมกินง่ายๆนะครับเพื่อนๆนอกจากสั่งมาเป็นไก่สับเนี่ยไก่สับของทางร้านก็มีนะครับจะเป็นไก่สับ80บาทจานเล็กนะครับแล้วก็จานใหญ่100นี่ครับน้ำซุปเห็นนิ่งๆแบบนี้ร้อนชุ่มคอนะจ๊ะ น้ำนิ่งๆแบบนี้นะครับร้อนกว่าน้ำที่มันเดือดๆอีกนะครับเพื่อนๆคือเขาเดือดจนมันละอุนะครับ ความร้อนมันอยู่ในน้ำแล้วนะครับมันละอุมันอร่อย นี่ครับแล้วซุปเนี่ยใสมากๆ สูตรโบราณขนาดแท้แน่นอนนะครับต้องมีฟัก1ชิ้น ซดน้ำซุปกันก่อนเลยครับดูนะครับควันท่วมเลย เห็นน้ำนิ่งๆแบบนี้เนี่ยควันท่วมไปดูนะครับเพื่อนๆซุปอร่อยมากๆซดแล้วมันชุ่มคอชื่นใจมากๆเลยนะครับ สดชื่นจริงๆนะครับ ตามสูตรนะครับเริ่มด้วยไก่ทอดก่อนเลยของโปรดของผมเลยนะครับไก่ทอดแบบนี้ เนี่ยนะครับเพื่อนๆเนื้อฉ่ำๆ เพื่อนๆครับ ไก่ทอดอร่อยมากๆเขาหมักจนแบบเครื่องเทศเข้าเนื้อนะครับทั้ง กลิ่นนี่โดดเด่นมาก่อนเลยนะครับคือกระเทียมและพริกไทยนะครับเพื่อนๆส่วนตัวเนื้อซอสและอย่างอื่นเนี่ยตามมาทีหลังและความฉ่ำของไก่โคตรเด็ด แล้วดูนะครับเพื่อข้าวมันไก่ครับเพื่อนๆนี่แหละครับ ข้าวมันไก่ล้วนๆเป็นเม็ดๆแบบนี้นะครับแล้วหอมมากๆนุ่มหอมอร่อย ข้าวมันไก่ ถือว่าดีเลยนะครับเพื่อนๆมีความนุ่มร่วน นุ่มอร่อย ไม่มันจนเกินไปนะครับเพื่อนๆแล้วมาต่อกันด้วยไก่ต้มนะครับ อันนี้เป็นเนื้อน่องนะครับดูครับเพื่อนๆฉ่ำๆเลยนะครับเนื้อเด้งๆหนังเด้งๆโอ้โห ไปครับลุยครับ ไก่ต้มอย่างฟิน เนื้อนุ่มเด้งฉ่ำ กัดไปเนี่ยเนื้อความฉ่ำ แตกตัวออกมา สุดยอดนะครับเพื่อนๆสำหรับร้านที่อยู่ในชุมชนแบบนี้นะครับร้านเล็กๆแต่ความสุขใหญ่มาก กับราคา50 บาทอิ่ม พอให้ลุยงานต่อเลยนะครับเพื่อนๆ ร้านนี้ก็มาพบโดยบังเอิญนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆข้าวมันไก่เนื้อเด้ง ฉ่ำๆแบบนี้ ราคาเบาๆเด็ดโดนใจเลยนะครับเพื่อนๆและน้ำจิ้มแบบนี้นะครับน้ำจิ้มก็มีความ หวานมันเค็มครบรส เพิ่มความแซ่บความสะใจนะครับด้วยตัวข่าขิง แล้วก็ตัวพริกซอยนะครับเพื่อนๆความกรอบของพริกเผ็ดๆรสชาติเผ็ดๆหอมๆนะครับแล้วก็ขิงหอมๆนะครับเพื่อนๆตัดด้วยน้ำจิ้มที่มีความหวานมันเค็มครบรส สวรรค์ที่ดีนี่เองนะครับเพื่อนๆ สับกันสดๆใหม่ๆแบบนี้นะครับทุกห่อทุกจานนะครับเพื่อนๆได้ความสดใหม่แน่นอนนะครับสำหรับไก่นะครับ และไม่มีตบนะครับเพื่อนๆสับยังไงโปะให้อย่างนั้นนะครับชิ้นหนาๆ คำโตๆสะใจมากๆนะครับเพื่อนๆ ข้าวมันไก่เราต้องแบบนี้นะครับเพื่อนๆหมดยุคแล้วนะครับสำหรับข้าวมันไก่ตกติดเขียงเนี่ย น้ำจิ้มไก่ทอดก็มีนะครับ แต่ผมว่าน้ำจิ้มไก่ของแกเนี่ยสุดแล้ว น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเนี่ยทั้งมีทั้งความหอมความหวานความมันกินแล้วมันเข้ากันแบบสุดๆไปเลยนะครับเพื่อนๆ ข้าวมันไก่นะครับทำง่ายนะครับเหมือนจะทำง่ายนะครับแต่ทำให้อร่อยแบบนี้มันยากนะครับเพื่อนๆหนึ่งนะครับข้าวมันนะครับต้องร่วนซุยหอมนะครับแล้วก็เรียงเม็ดสวยๆเลยแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆสองนะครับไก่ต้มนะครับต้องต้มไม่แห้งนะครับต้ม เนื้อต้องฉ่ำๆหอมๆนะครับแล้วก็ต้องสุกให้ทั่วนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัว น้ำซุปนะครับน้ำซุปนี่ต้องเด็ดต้องร้อน เวลาซดล้างคอแล้วเนี่ยมันต้องแบบซดแล้วมันชุ่มคอชื่นใจมากๆนะครับเพื่อนๆและน้ำจิ้มนะครับต้องมีความหวานมันเค็มครบรสนะครับ และขาดไม่ได้คือขิงกับพริกซอยเนี่ยต้องมีเพิ่มมาให้ลูกค้านะครับเพราะว่าบางคนกินไม่เผ็ดนะครับแต่บางคนกินแบบแซ่บๆเผ็ดๆนะครับเน้นพริกเน้นขิง ต้องมีบริการลูกค้านะครับแบบนี้นะครับเพื่อนๆ และแตงกวาร้านนี้ก็สับให้ไม่น้อยเลยนะครับสับให้เยอะมากๆจานนี้ที่ผมสั่งนะครับเป็น2สีนะครับแต่แค่50 บาทนะครับ ถ้าพิเศษนะครับจะเป็นอีกไซส์หนึ่ง ราคาเดียวกันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่ทอดไก่ ต้มหรือว่าไก่ผสมนะครับราคาเดียวธรรมดา50พิเศษ60นะครับเพื่อนๆอย่างเด็ดหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็มาซด น้ำซุปล้างคอนะครับเพื่อนๆขนาดตั้งไว้ตั้งนานนะครับก็ยังมีความร้อนและอุอยู่เลยนะครับเพื่อนๆเห็นน้ำใสๆนิ่งๆแบบนี้เนี่ยแหละครับเพื่อนๆครับความอร่อย สดและมันชุ่มคอชื่นใจมากๆเลยนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านข้าวมันไก่นะครับที่มีความอร่อยเด็ดครบรสเลยนะครับเพื่อนๆราคาแค่50 บาท อิ่มหนักท้องแต่สบายกระเป๋านะครับนี่นะครับน้ำชานะครับทางร้านมีบริการให้ฟรี สามารถลินมาได้เลยนะครับเพื่อนๆและสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบ คลิปที่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกทำมานำเสนอนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดที่เกิดขึ้นกับช่องจริงจังกับเรื่องแดกนะครับทางช่องนะครับต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกๆคนนะครับไว้ณที่นี้ด้วยนะครับฝากเนื้อฝากตัวช่องเล็กๆด้วยนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
バイバイ。